ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆคณะกรรมการสภานักศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทุกคนนะครับที่ ได้ดำเนิน ภารกิจหน้าที่ของตัวเองเพื่อส่วนรวมเพื่อมหาวิทยาลัยมา จนครบ ตามวาระหน้าที่ของตัวเอง อาจารย์ในฐานะที่เป็น ผู้บริหารคนหนึ่งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็ในฐานะคนที่มีโอกาสดีคนหนึ่งที่ได้รู้จักกับ น้องๆกรรมการสภาหลายๆคนนะครับ ก็ได้เห็นการทำงานพวกเรา ในช่วงที่เป็นวิกฤตของบ้านของเมือง ในช่วงที่พี่น้องประชาชนตกทุกข์ได้ยาก ในช่วงที่มหาวิทยาลัยประสบกับมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ของประเทศ เป็นโอกาส ในวิกฤตที่เราเจอนะครับ ได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับ คณะกรรมการสภานักศึกษาจำนวนมาก รวมถึงนักศึกษาของมหาวิทยาลัยจำนวนมาก จริงอยากเรียนว่า สอนหนังสือที่นี่มา สิบแปด ปีเต็มแล้วเนี่ยนะครับ บางครั้งก็รู้สึกว่าทำไมนักศึกษาเรามันไม่ได้เรื่องเลยนะ บางทีก็มีความรู้สึกท้อถอย บางทีก็มีความรู้สึกท้อแท้นะ ว่า อยากให้นักศึกษาของเรา มีอะไรที่มากกว่า ที่เป็นอยู่นะครับ แต่ในช่วงที่เกิดมหาอุทกภัยกับประเทศชาติกับมหาวิทยาลัย ตลอดและเวลาที่อยู่ในศูนย์พักพิง หลังจากที่ปิดศูนย์พักพิงมากระทั่งถึงปัจจุบัน มีคำคำเดียวที่อยากจะบอกกับ น้องๆที่เป็นกรรมการสภานักศึกษาทุกคน ว่าภูมิใจ ที่ได้เป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เป็นอาจารย์ที่ได้มีโอกาสได้สัมผัสได้ใกล้ชิด ได้รู้จัก กับน้องๆนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ แล้วก็รู้ว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้ไม่ได้สร้างคน ด้วยความสับเพร่า เราสร้างคนด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะให้ คนที่จบจากธรรมศาสตร์ออกไปรับใช้พี่น้องไปแล้วเนี่ย หน้าที่ในฐานะที่เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยก็ยังอยู่ หน้าที่ที่เรายังเป็น คนไทยก็ยังอยู่ เอาประสบการณ์ที่ได้รับในช่วงที่เรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์ ในช่วงที่เป็นกรรมการของสภานักศึกษาของธรรมศาสตร์ ไปใช้ให้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ พยายาม มุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะช่วยกันพัฒนาประเทศชาติของเราให้มันดีกว่าปัจจุบัน ขอให้คนรุ่นใหม่ที่มีเลือดใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลือดที่ได้จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ออกไปในสังคมในวันหนึ่งนะครับ บางคนยังเรียนอยู่ บางคนก็ใกล้จะจบแล้ว บางคนก็จบแล้วเนี่ยนะครับ ให้เอาเลือดใหม่เนี่ยออกไปใส่ในสังคม ไปช่วยกันสร้างบ้านสร้างเมือง สร้างประเทศชาติของเรา ให้เจริญรุ่งเรือง ให้เป็นประเทศชาติที่ใครก็อยากมาอยู่ สุดท้ายก็ฝากน้องๆทุกคนว่า โดยเฉพาะคนที่จบไปแล้วนะครับ ขอให้กลับมาเยี่ยมบ้านบ้างครับ มาให้กำลังใจ รุ่นน้อง มาให้กำลังใจครูบาอาจารย์ คนที่รู้จักเสียสละ คนที่รู้จักทำงานเพื่อส่วนรวม อย่างเช่นน้องๆคณะกรรมการสภานักศึกษาทุกคน ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ